ลูกสู้สู้ลูกสู้สู้เอาไม่เชียร์พ่อกันหน่อยเหรอ ไม่หรอกเชียร์ลูกดีกว่า ลูกสู้สู้พ่อเก่งแล้วเล่นแม่น ลูกสู้สู้นะทีก้า ค่ะแม่ พ่อแพ้ซะนะ นี่มาบอกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ยังไงพ่อก็ต้องชนะหรอกฮ่า เฮ้ยเสียงดังโวยวายกันจัง อ่านหนังสือดีกว่า เอาพิดดี้จะมาใส่หมวกทำไมล่ะ <laughs> เอาแว่นตาขยเยมาก่อน ไม่มีแว่นตาขยเยค่ะมีแต่แว่นตาขยาย ขยายมีมีมีแต่ขยาย ขยายอะ ขยายลูก อ๋อค่ะ อืม อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก นั้นเราก็ต้องใช้ พี่อ่านไม่ออกก็พี่ไม่เก่งไง เอ้าไม่ใช่หมายถึงตัวหนังสือมันเล็ก พี่อะก็จะใช้แว่นตาขยาย แว่นตาขยเยแว่นตาขยาย เล่นมุกงงกันไปหมดแล้วนั่นเนี่ย ฮ่า <laughs> อืมหนูอยากกินเฟรนช์ฟรายอะค่ะ หนูไปซื้อได้ไหมอะ เอาได้สิ เอ่อ เอิ่ม วิม อะไรเหรอคะพี่ อยากซื้ออะไรอะซื้อตรงนี้ได้เลยนะ เวลาหลงอะโทรหาพี่ได้หนูมีมือถือนี่ รู้เบอร์พี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะไปซื้อกับน้องนะ โอเค bye bye นะ bye bye นะน้อง นี่ ไปไปซื้อของกันเลย อืมอยากกินขนมจุง เออ งั้นไปซื้อดีกว่า รออะไรอยู่แล้ว มีเรามีตังค์ด้วย <gasps> ลืมตังค์โอ๊ะโอนผ่านมือถือก็แล้วกัน ลองดูไหนเงินในมือถือมีเท่าไหร่ <gasps> ห้าร้อยบาทเชียว โอ้โห ซื้ออะไรดีเนาะ ไปซื้อดีกว่า ขนมแต่ละชิ้นขายห้าบาทนะคะ ขายห้าบาท เพียงชิ้นเดียวเลยค่ะ เค้กก้อนใหญ่นี้สิบบาทเองนะคะ กาแฟเก้าบาทค่ะ โอ้แม่ แม่ดูเพื่อนคนนั้นสิเขามีมือถืออะทำไมแม่ไม่ซื้อให้หนูบ้าง หนูอยากได้มือถือนะรู้ไหมคะ ลูกก็ก็แม่ไม่ซื้อให้กลัวมาหายอะสิ แม่หนูอยากได้หนูอยากได้ <laughs> เอ้าร้านนี้แหละ <laughs> ป้าคะ ว่าไงเหรอจ๊ะ ป้า เออป้าขายขนมนี่ โห มีเงินตั้งห้าร้อย ห้าร้อยเชียวเหรอเนี่ย อือหือจะซื้ออะไรดีเนาะ ฮะเด็กมีเงินตั้งห้าร้อยผู้ปกครองให้เงินมาเยอะจังเลย เออ นึกออกแล้วเอ้ย ป้าคะขายห้าบาทเหรออุ๊ย ถ้าเด็กมีเงินห้าร้อย ทำไมฉันไม่ขายสองร้อยเลยล่ะ สุดปังกะละมังหม้อเชียวล่ะ เอ่อ อ้าวสวัสดีจ้าเด็กน้อยจะมาซื้ออะไรเหรอจ๊ะ อ้าวหนูจะมาซื้อคัพเค้กอันนี้ค่ะขายกี่บาทนะคะได้ยินว่าห้าบาทถูกจังเลย ฮะห้าบาทอะไรเหรอจ๊ะร้านเนี้ยขายสองร้อยบาทเลยคัพเค้กสองร้อยบาทจ้า ฮะ สองร้อยได้ยังไงล่ะคะก็ป้าบอกห้าบาทจ้าห้าบาทแล้วเค้กก้อนเนี้ยป้าก็บอกว่าสิบบาทป้าโกหกป้าหลอกหนูหรือเปล่า อะไรหลอกอะไรเอ่ยโอ๊ยป้าไม่หลอกหรอกป้าเป็นคนใจดีจ้ะ ป้าป้าโกงหนู ป้าบอกห้าบาทหนูได้เต็มหูเลยหูหนูไม่ได้หนวกนะคะป้าหนูเข้าใจนะว่าป้าพูดห้าบาทแล้วป้ามันเพิ่มราคาสองร้อยบาทอย่างนี้มันเป็นไปได้หรอคะ เอ้า ได้ยินยังไง ให้เป็นห้าบาท สองร้อยบาทสิโอ้ย แล้วเค้กก้อนใหญ่นี่กี่บาทล่ะคะ เออเค้กก้อนใหญ่อะนะนะก็ แปดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยแหละ ป้าพูดจริงเหรอเปล่าเนี่ย หนูได้ยินว่าสิบบาท แล้วกาแฟกี่บาทนะคะเออ สี่ร้อยบาท ฮะสี่ร้อยบาทได้ยังไงหนูได้ยินว่าเก้าบาทคุณผู้ชมคะได้ยินไหมกาแฟเก้าบาทใช่ไหมเค้กก้อนใหญ่นี้ก็สิบบาท อันนี้ก็ห้าบาททุกคนถ้า ฉันเนี่ย พูดถูกนะต้องคอมเมนต์มาเดี๋ยวนี้เลยนะ คอมเมนต์คอมเมนต์อะไรนะจ่ายตังเร็วหนู อ๋อ ไม่ได้หนูจะไม่หนูจะไปโทรหานักสืบจิ๋วแล้วโกงโกงโกง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ว่าไงเหรอคะ นักสืบจิ๋วเดี๋ยว ให้รับช่วยได้เลยนะคะ พี่นิชาพี่นิชาคะพอดีหนูต้องการให้มาค่ะพอดีมีแม่ค้าป้าคนหนึ่งโกงหนูค่ะขนมหวานขายตั้งสองร้อยกว่าบาทขายกับเด็กเลยนะคะ จริงเหรอคะเดี๋ยวมานะคะ โอเคค่ะตึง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  นักสืบจิ๋วมาแล้ว สวัสดี ค่ะ มีอะไรให้ทีก้ากับพี่นิชาช่วยไหมคะ อุ๊ยนักสืบจิ๋วนี่ เอาแล้วจะมาแจ้งตำรวจฉันไหมเนี่ย นี่ สวัสดีค่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เอ้ากินไปแล้ว อ๋อก็หนูหิวนี่ป้า นี่ ว่าไงเหรอคะ นี่ทีก้า ไม่ต้องไปรู้เลย เดี๋ยวพี่ พูดเอง เออพี่นิชาคะป้าคนนี้เขาโกงหนูค่ะ ตอนแรกหนูได้ยินนะคะเขาบอกว่าเค้กคัพเค้กอันเนี้ยห้าบาทนะคะ แล้วไงเหรอคะ พอหลังต่อมาตอนหนูมาซื้อก็สองร้อยบาทเฉยเลย แล้วพอหนูบอกว่าเค้กก้อนนี้กี่บาทตอนแรกเลยนะคะ บอกว่าสิบบาทแต่อยู่ดีๆพอ หนูมาทั้งนั้นแหละ ขายตั้งหลายร้อยบาทเลยนะคะบ้าร้านนี้โกงแน่เลยค่ะแล้วกาแฟหนูบอกเก้าร้อยบาทเขาขายมาตั้งแบบสี่ร้อยบาทอะไรแบบนี้ค่ะ แบบนี้มันถูกเหรอคะ อย่างนี้เหรอ นั้นพี่มีวิธีแล้วเดี๋ยวไปถามร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นดีกว่า ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะร้านนูเดลก็เหมือนกันแหละค่ะอ๋อ <laughs> ดึง สวัสดีค่ะป้า สวัสดีค่ะมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ พอดีป้าร้านนั้นนะคะ ปกติเขาขายห้าบาทหรือว่าขายกี่บาทเหรอคะ ฮะห้าบาทไม่เคยได้ยินเลยนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะปกติได้ยินแต่ห้าบาทสิบบาทเองนะคะ แล้วเมื่อกี้ก็ได้ยินเลยค่ะเขาบอกหลายเพลงเลยนะคะแบบร้อยกว่าบาทอย่างนี้เลยค่ะ จริงๆเขาโกงนะคะใช่ค่ะเขาโกงจริงๆค่ะ ใช่แล้วครับ ผมพาน้องไปซื้อเขาก็ยังโกงเลยครับเวลาผมไปซื้อเขายังไม่โกงผมเลย เขาโกงแต่เด็กด้วยค่ะเวลาเด็กมาทุกคนเขาโกงกันหมดเลยค่ะ เอาแล้วถ้าหนูซื้อคะน่าจะโกงเหมือนกันนะคะ อ๋อ เฮ้ยปรากฏก็รู้แล้วว่าป้าร้านนั้นโกงใช่ไหมล่ะคะ เฮ้ย พี่ชาเดินไปตรงโอเค ป้าคะป้าเลิกโกงได้แล้วนะคะ อุ๊ยเขารู้แล้วว่าฉันโกงไม่น่าเลยล่ะ ต่อไปป้าจะขายหลอกเด็กอย่างนี้ไม่ได้นะคะ โอ้ค่ะค่ะค่ะจะไม่ทำแล้วค่ะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะได้ค่ะให้อภัยนะคะแต่คราวหน้าห้ามทำอีกนะคะเข้าใจแล้วค่ะโอ้โหเด็กคนนั้นเหมือนคุณครูเลยเหมือนพ่อแม่มากกว่า เย้ เย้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  นักสืบจิ๋วจิ๋วจิ๋วจริงๆฉันไม่ได้จิ๋วนะคะต้องน้องฉันเลยค่ะจิ๋วสุดๆโอ้ นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะบ๊ายบายกดกระดิ่งให้ด้วยบ๊ายบายค่ะบายนะคะ เอาแล้ว บายนะคะเย้